สิบนิ้วประนมก้มลงกราบบอกให้ทราบผมนี่คนที่ไหน
ว่ากอมลงกราบผมนี้คนที่ไหน กอมลงกราบผมนี้คนที่ไหน
คนใจยาธานีศรีวิชัยเป็นคนตายกับเพื่อนเหมือนเหมือนกัน
เป็นคนตายและกับเพื่อนเหมือนเหมือนกันเป็นคนตายกับเพื่อนเหมือนเหมือนกัน
มาวันเกิดทอนเกียรติกาวดาวสยามเคยติดตามข้อเขียนเพียรสร้างสรรค์
เคยติดตามแล้วก็เขียนเปลี่ยนทางกันเคยติดตามก็เขียนเปลี่ยนทางกัน
หนักหนังสือพิมพ์น้ำกระเดื่องเรื่องสำคัญแต่ทุกวันอยู่พิมพ์ไทยเข้าใจดี
แต่ทุกวันอยู่พิมพ์ไทยก้าวใจดีแต่ทุกวันอยู่พิมพ์ไทยพี่น้องเออก้าวใจดี
เป็นนักเขียนเจ้าตาย เป็นนักเขียนเจ้าตายสายนักเขียนเคยไปเรียนถึงเชียงใหม่ไม่ได้นี้
เคยไปเรียนถึงเชียงใหม่นี่ไม่ได้นี่เคยไปเรียนที่เชียงใหม่
พอเห็นหน้ามาครบได้พบกัน ดีใจครั้นได้ฉลุหัวได้ถูกใจ
ได้ทุกคน
วันนี้วันเกิดสุนทรช่วยตระกูล มาอุดหนุนพร้อมหน้าจากหาเนย
อุดหนุนพร้อมหน้า
มากันเลย ขอคนในบอกมัน